ช่วงบ่ายน้ำลงเยอะนะครับนี่ครับเห็นสังเกตเห็นตอโผล่ขึ้นมาเนี่ยปลาช่อนเริ่มจะฉวยเหยื่อง่ายแล้วตามเหยื่อมีอาการครับ นี่ครับ ตามโดนดิ ตามมาเลยโอ้โห เอากัดกัดก็โดนดิโอ้โหสองไม้สองตัว
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
กัดก็โดนดิ โอ้
I always take what I want and I always give it one hundred.
โอ้ย
Don't need a bank, no, I'm funded.
เรียบร้อย โอ้โหหลุดพอดีครับหลุดพอดีครับ
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
ครับท่านผู้ชม
Now wake
วันนี้ก็มาอยู่เขื่อนท่าทุ่งนาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมก็พอเปลี่ยนสไตล์บ้างเอาคายักมาตีวันนี้ผมก็มากับน้าพีทนะครับ หลังจากที่ห่างหายวงการไปนานนี่ ไปไปไหนมาครับ
ขาขายโถ่เอ้ย
อ๋อค้าขายครับเพราะว่าช่วงนี้น้าพีทก็เพิ่งจะมีครอบครัวครับแล้วก็ก็ต้องค้าขายเยอะหน่อยก็อาจจะตกบ้างไม่ได้ตกบ้างครับ ต้องสร้างครอบครัว ก็เดี๋ยววันนี้ ก็จะ อยู่เย็นๆเลยครับตกเย็นๆแต่วันนี้แดดเริ่มมาแต่เช้าเลย น้ำนะครับน้ำดูจากรอยต้นกกนะครับมี มีลดลงนะครับช่วงเช้าเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นอีกสายๆนะครับเพราะน้ำที่เนี่ยจะขึ้นลงวัน สามสี่ รอบนะครับสำหรับเขื่อนทุ่งนา ก็เดี๋ยวลองมาย้ำดูครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานกับเกี่ยวกับพวกปลาช่อน ปลาชะโดใน เขื่อนท่าทุ่งนานี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ กับวันนี้หนึ่งวันก็เดี๋ยวเอาเรือลงน้ำแล้วเดี๋ยวพายไปเลยดีกว่าครับ
ไปทางไหนก่อน
มึงมึงตีนี้ก็ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าข้างนี้ เดี๋ยวตีนี้เสร็จแล้วค่อยออกไป ทางรีสอร์ท
นี่ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ
อยู่นะข้อมึงอะพายไปเร็วกว่าของกูอีก เพราะท้องมึงไม่แบน โดนโดนนี่ อยู่วะ โอ้โห ลูด อืม ถ้าอย่างเงี้ยแจมถ้าอย่างงี้แจม ตามมาแล้วไม้หนึ่ง โหเต็มคอนะครับนี่ปลาช่อนคือท่าทุ่งนา เออ กบยาง แครงเกอร์ วี สอง ครับตัวนี้เป็น กบยางเลื้อยนะครับ สีเขียวใบไม้ ช่วงบ่ายน้ำลงเยอะนะครับนี่ครับเห็นสังเกตเห็นตอโผล่ขึ้นมาเนี่ยปลาช่อนเริ่มจะฉวยเหยื่อง่ายแล้วตามเหยื่อมีอาการนะครับ นี่ครับ แคงเกอร์ วี สอง นี่ผมก็เอาคายักมาลง มุมกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คนเดียวไม่มีใครได้ให้นะครับ นี่ครับ ตามกันต่อดีกว่าช่วงบ่าย เอากัด เอากัดกัดก็โดนดิโอ้ยสองไม้สองตัว สองไม้สองตัวบันเทิงอย่างนี้บันเทิงตัวดีก็ตัวนี้ตัวดี ตัวนี้ตัวดีนะครับโอ้ย ปวดตัวมาสักครู่แป๊บเดียวตีลงไปเลยครับโอ้ย ลงมาจากฝั่งแล้วเลื้อยงึกงักงึกงักงัก เรียบร้อยโอ้โหหลุดพอดีครับหลุดพอดีครับ อือหือ น้ำลงเป็นเหตุ สังเกตได้ เฮ้ย เดี๋ยวสักครู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผม เอา gripper ก่อนครับ อืม gripper คีบไปก่อนท่านผู้ชม อือหือนี่ครับ แข็งเกอร์ วี สอง สีเขียวครับโอ้โหปวดตัวนั้นตีใส่แล้วบ๊อบเลย โอ้โหนี่ครับ ปลาช่อน เอาครับน้ำพิษโดนเลยนะครับ นี่ครับน้ำพิษโดนครับนู่นครับฝั่งนู้นครับเห็นไหมครับ เอาครับ นี่ครับปลาช่อนโอ้โห แข็งเกอร์ วี สอง นะครับ นี่ โอ้โห โอเคครับตามกันต่อดีกว่าน้ำพีก็โดนตัวแล้วโชว์โชว์ปลาหน่อยดิ ใสสวยครับน้ำพีช โอ้โห วี แอล ทู ครับโอเคครับติดตามกันต่อดีกว่า ช่วงบ่าย เดี๋ยวไปดูตรงหัวมุมนั้นดีกว่าท่านผู้ชม อุ้ยกัด กัดกัดโดนโดนนะครับโดนโดน อุ้ยอุ้ยรุด โอ้ย ตัวดีครับ มันไม่ติดกอกกไปนัดๆโอ้โห ท่านผู้ชมติดอุปสรรคครับ โอ้ เรือมันตั้งฉากไม่ได้ครับมันเยอะโอ้โหหลุดเลยครับสายย้ำไปแล้วด้วย อืม น่าเสียดายครับเอาไหมครับเอาไหม นี่ลุงตกไปลงปลาเลย
ลงปรากฏ
ได้ไหม
ก็ได้เมื่อเช้าได้สามโล
ใสดีไหมลุง
สองตัวโล
โอ้ กำลังกินเลย
เนี่ยลงท้ายแม่น้ำไปนี้ ไม่มีเครื่องแล้วเขาก็พายออกกำลังมา
เออได้กำลังได้กำลัง กัดกัดก็โดนนี่ อย่างคิวโมฮอค วี แอล ทู โอ้ย โฉบข้างเสาเลยท่านผู้ชม อืม โฉบข้างเสาเลยสาราเยอะนะครับอุปสรรคเยอะหน่อย โฉบข้างเสาเลย อืม รวมสาหร่ายแล้วก็ สองโล นี่โอ้โหเต็มปากเลยครับ โอ้โห นี่ครับเต็มคำ กบยางคิ้ว Mohok วี แอล ทู นี่ ใช้งานได้ดีเลยวันนี้ ปลาช่อนเขื่อนท่าทุ่งนา โอเคครับ โอ้โห แม่งตามมากัด ขึ้นหนักไปเลยอัปเดต เออคอยตัวคอยตัว ตามโดน ตามโดน ตามโดนดิ ตามมาเลยโอ้โห ตามออกมา โอ้โห โอ้ย โอ้โหตามมาดูดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหตามน้ำลงแล้วดูดเลยครับ นี่ครับ กบยางคิ้วมอก วี แอล ทู ครับโอ้โหดอกนี้สวยงามมาก เดี๋ยวเช็ดเล่นกันครับ โอ้โหดอกนี้สวยมากครับดอกนี้ตามมาโอ้โหดูดบ๊อบเลยครับ นี่ กบยางคิ้วม็อก วี แอล ทู ครับตัวนี้โอ้โหมันมากๆช่วงเย็นของเขื่อนท่าทุ่งนาครับโอ้โหนี่ครับมันวิ่งตามมาดูดบ๊อบเลยครับนี่ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องเข้าฝั่งแล้วครับ ฟ้าหลองด้วย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าฝั่งครับ ตกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูปลารวมกันท่านผู้ชม เดี๋ยวนับปลารวมกันดูปลารวมแล้วก็เดี๋ยวเอาเรือขึ้น รถกันเลยครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้าน ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เอาเรือขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ก็ยังพอได้ตัวอยู่ก็ หนึ่งวันก็พอได้มันครับวันนี้มีไซส์เล็กๆปนๆไปยันไซส์ใหญ่ วันนี้น้าพีก็ได้ไซส์ใหญ่ไซส์โล สองสามตัวครับ
ไซโล
ผมก็ได้ไซส์แบบไซส์โลไซส์เกือบโลก็ตัวสองตัว วันนี้กัดกัดหลุดกัดอะไรก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ต้องเขื่อนท่านาต้องให้รอให้น้ำมันลงอีกนิดนึง นะครับ
ถ้าน้ำลงบันเทิงแน่
อ่า ใช่เพราะว่าช่วงที่ที่เราลงช่วงตอนบ่ายนะ
เออ
มันลงแป๊บหนึ่งโหกัดไม้ต่อไม้เลยแล้วแป๊บหนึ่งมันก็ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ต้องลำลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้โหกัด กัด โอ้โหไม่โดน อะไรวะ
I love the